สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องปองไปสุปูสุคนสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับ ช่างอ้อม Official ครับ พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับพี่น้องพอกันหลังฝนตกพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้งอยู่พี่น้อง แต่บ่ตกถึงป่าเฮ็ดปันไดหรอกครับ อ่ะมาหาเฮ็ดพี่น้อง มาหาเฮ็ดมาหาเฮ็ดมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ครับสิได้เฮ็ดหยังแหน่ ครับไปครับไปหากันครับ นะครับพี่น้องดอกแรกแหกมันครับตึ๊บ หนึ่งดอกเอาดอกใหญ่กันบัดนี้พี่น้องบับเออนี่ สองดอกแม่นบ่เนี่ยโอ้ยสามดอกเห็ดถ่านครับ นี่เห็ดถ่านกำลังออกเลยพี่น้องเลย ไปหากันต่อครับพี่น้อง เอาครับ โอ้ยเห็ดไอ โอ้เห็ดไส้เดือนครับดอกงามๆเลยไปต่อครับ เก็บต่อครับพี่น้องหนึ่งจุ่ม ไข่เห็ดนาแลครับพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้องสองไข่คู่ อันหนึ่งโอ้ยอย่ากระเด็นไปพี่น้องเลย นะ ไปหาต่อครับเก็บต่อครับพี่น้องเห็ดนาแล สองอันงามๆยังบ่พ้นดินทรายเลยพี่น้องเห็ดนาแลก็ได้ ได้หากันต่อครับ หากันต่อเก็บเอาครับพี่น้องเห็ดหน้าแล จูมเห็ดหน้าแล แม่นบ่แม่นบ่ แม่นนี่ โอ้ เอาจนบานหมดละพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแล เห็ดหน้าแรเห็ดหน้าแรนี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ขึ้นไม่พ้นใบไม้นี่ งามเลยพี่น้องไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับหนึ่งดอก มองไปเห็นพี่น้องเอ้ย เกิดบ่พ้นใบไม้พี่น้องไป เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดหน้าแร ครับ เก็บกันยาวๆเลยเถาหมดแล้วพี่น้องเลย อืมกำลังขึ้นเลยไข่มันครับ เก็บเอาครับพับ จูม จูมงามๆพี่น้อง เก็บอีกครับปั๊บ เก็บอีกหนึ่งดอกปั๊บอืมหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วไปเอาครับพี่น้องหนึ่งดอกใหญ่โอ้ยอยู่ในป่า อีกดอกหนึ่งครับ ขึ้นบวิดใบไม้พี่น้องเลยเพื่อ บ่เอา ไปเดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ได้ป่ะนี่โอ้เจ้าถิ่นเขาคล้องอยู่นี่ เอาขอซะเด้อ โอ้ได้แต่ขาเอาไว้เขากินซะ ไปหาต่อครับ เก็บต่อครับพี่น้องเห็ดหน้าแร่ ตามด้วยนี่หนึ่งดอกครับอืม กำลังขึ้นงามๆเลยพี่น้องเลยเนี่ย สวยๆงามๆ ต่อครับหนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้ยอยู่ในอุ้มเลยพี่น้องเห็นปะ ไข่มันพร้อม หนึ่งไข่และหนึ่งดอกโอ้สองดอกนะพี่น้องพุ่น เอาเอา สองดอกพอดีงามๆ ไป หากันต่อ เก็บต่อครับพี่น้องหนึ่งดอกเห็นไหมครับเนี่ย อึ๊บว้าว เริ่มหมานแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ เต็มตาแล้วพี่น้องไปหากันต่อครับ เก็บเอาครับพี่น้องโอ้ยขึ้นมาผลใบใหม่ครับ เอาแล้วเอาไว้ เอาจูบมันดีกว่า หนึ่งจูมโอ้ย ไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับหนึ่งจูม งามๆเลยพี่น้องเลย จูมงามๆ โอ้ยดอกนี้เลือดตะขาครับ ฮะ ไปลุ้นต่อเก็บต่อครับพี่น้อง เก็บหน้าแหละดอกงามๆเลยว้า บวบเลยพี่น้องไป เก็บครับอีกหนึ่งดอกเห็ดแดง งามพี่น้องนี่กำลังขึ้นนะมัน ปกไว้ปกไว้ ไปหากันต่อ เก็บต่อครับพี่น้อง แป๊บนี่ฮะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ กำลังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ไป ว้าย โอ้ยข้าเจ้าออกไปวางไม่เห็นเตี่ย ฮะ เอาคุณนายสุตะแสบมากครับพี่น้องเขาออกไปวางเนี่ยไม่เห็นแต่มอไซค์สีแดง มอไซค์สีแดงเห็นบ่วางเนี่ย โอ้ข้าเจ้ามาหาเห็ดเด้ ข้าเจ้าหัวตะออกไปเนี่ย มาซาโพด ไป ได้หลายบ่อยู่พุ่น
จะมาหาหมอเลยมาดูเห็ดก่อน
เขามาค่ะ
ล้างแผลทุกวัน
เขามาข้าเจ้าเขาอันนั้นเหรอ ออกไปมันบ่เห็นแต่มอไซค์สีแดงผัวเมีย
โอ้นั่นเจ้
เออ
ใส่จะได้
นี่เด้
มาแต่ปลาผุนน้ำมา
เออว่าแต่เขามา
อืม หมานหมานหมาน
เติมเติมน้ำมันกันเลยเขามานี่ มันจะมาเกี่ยนี่
เสียคุณมาล้างแผลกะ
ไปหากันต่อครับพี่น้อง